พี่น้องเอ๋ย เมษายนเดือนห้าสงกรานต์มาแล้วหมู่ ไผผู้เมื่อยามบ้านปานนี้สิม่วนหลาย ปีใหม่ไทยว่าซั่นเฮาเคยถือตั้งแต่เก่า ถือกันมาตั้งแต่เข้าโบราณเฒ่าแต่ปฐม ให้พากันกราบก้มสะสงองค์พระใหญ่ ไทยเฮาถือฮีตไว้สงน้ำแม่นขอพร อย่าได้มีเหตุฮ้อนสรรพสิ่งแม่นอันใด โพยไพ่หายอย่าสุหวนดอกเข็นพอ ผู้ที่รอโชคเข้าวาสนาน้อเสริมส่ง ให้สมประสงค์สู่ด้านงานเงินพร้อมแม่นสู่อัน ผู้ขี้คร้านให้พ่ออยู่พ่อกิน ผู้มีศีลมีธรรมให้ห่างดีมีใด ผู้ที่เจ็บป่วยไข้ให้หายดีมีสุขยิ่ง สิ่งใดดีให้ลังเข่าโพ้ยไพ่หาย ให้ลังไก่ ซะแล้วพี่น้องเอ๋ย
บางงงบางแงงกระลองกองแกงนะครับห้วยฝ้ายพัฒนาสิบห้าเมษาตลาดงัว
เออ
ในห้อยบ่ได้มาเด้อครับมื้อนี้ติดดากติดเงียมอยู่มันยังพ่วงสงกรานต์อยู่นะครับ พาลูกพาหลานเล่นน้ำเล่นในญาติมาเนี่ย
เออ
มาแต่ในห้อยโตนี่ครับมาว่าจังไหนอัน ผู้ยังบ่ทันอิ่มอยากได้อันเนื้อเพิ่มบ่นี่
เออ เออมาครับมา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 
ใส่ใส่ในห้อย
นี่ครับนี่ครับแม่เดี๋ยวนี้แม่เปรี้ยวแล้วครับนี่
หลายวันไหนเปรี้ยวนี่
แม่เปรี้ยวหมื่นแปดพันซื้อๆครับนี่แปดพันซื้อๆครับแม่นี่
แปดพันซื่อๆนะครับเอา
เออแม่นี่
บ่มีมงมีหมื่นดอกไปหาหมื่นนั่งหนา
บ่มีหมื่นบ่มีหมื่นตัวนี้แม่ลูกครับหมื่นหมื่นสิบห้าร้อย
แปดพันซื่อๆ
แม่ลูกหมื่นสิบห้าร้อยลูกเถือะครับนี่
แม่กับลูกนี่แม่ครับลูก
นี่ครับลูกพ่อนี่นี่นี่
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหาครับโอ้ย พาเคืองมันเหลือตัวละจักบาทเนาะนี่
เออเหลือบ่หลายเหลือตัวละห้าสิบสองครึ่ง
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
แม่นครับ
พาเครื่องก็เหลือตัวละห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
อืม
เท่านั้นละ โอ้ยถือแข้งนะครับ จะไปกินหมูเห็นยังล่ะอ้าวก็ซื้องัวไปยังไปกินเนี่ย ตัวนี้เด้อนี่ครับ
ตัวนี้โบจักครับง้อโบจักง้อข้าเจ้า
สายเอียของ
ของผมหมดแล้วครับมีเท่านี้ละ
นี่ห้อย มาว่าหลายครับ
ครับมื้อนี้มาบ่หลายมันฟ้าสงกรานต์
ค่าสงกรานต์ ติดเบอร์มาแน่ครับจักหน่อย
เอา เบอร์ศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์หกหนึ่งหกห้าห้าครับ
หรืออยากได้นอกเหนือจากนี้ก็โทรหาในห้อยโตนะครับ
เออ มักลูกมันก็ขายครับนี่
หลายวันไหนลูกมัน
หอยลูกมันสี่พันห้าครับ
สี่พันหาเด้อครับ
เออ
ลูกไปสี่พันหาแม่ก็สิเหลือหอได้บาทนี่
เออ
แม่เหลือหอได้วันนี้ในห้อย
หอยแม่มันเหลือหกพันปลายนี่ละ
โอ้ย
<laughs>
แม่งัวได้นั่น
เออแม่ง้อแล้วครับนั่น
หกพันปลายพะนะ
อืม
ตัวซ้ำสร้างนี่ พี่เด้อครับ
เหลือ เออ
แม่ลูกเพิ่นว่าถือแห้งเนื้อโคมนี่ครับ
แม่นแม่นเบิ่งเอาครับเบิ่งเอา
ลูกสี่พันหาครับ แม่ครับ งามอยู่เด้อครับ เป็นขี้กากน้อยหนึ่งโอ้โหแมน
เออ
ถลอกถลอกคือซื้อ ถลอกขึ้นรถง่วงว่าเคยขึ้นรถไปคุ้มมัน ไม่ซื้อเอาซะบ่ล่ะคือถือแต่ละ
อืมซื้อเอาเนี่ยครับ
บ่มีคนเลี้ยงแต่เนาะเอาละสมัครคนเลี้ยงงัวเด้อ
เออจักสันในแม่มันจังแน่นอน
โอ้ยถือแข้ง อยากได้โทรหาในห้อยโตเด้อครับด่วนด่วน
เออเอาคันมัก
นอกเหนือจากนี้ก็โทรหาแล้วโลด
แม่นครับ
ราคาต่ำๆนี่
อืม
บุมื้อนี่
เท่าไหร่ล่ะหัวหน้า
ตัวนี้ สองหมื่นสองพันห้าดิ ลูกลูกตัวแม่
ลูกงามเด้อครับ
อืม
ลูกอนาคตดีใสๆ
แม่
สองสองห้าร้อยครับแลนกินตินกินตินครับแม่ไทยกลางมีสะดือนะครับเครื่องดำโทรหามันเด้อครับ
ครับ อืม
ตัวเดียว
กับแม่ม่านอยู่หุ่นครับ
มีม่านอีก
แม่น ก็
เท่าไรก็ สามสิบห้าครับราคาห้องแม่ลูกลูกแม่งามๆโอ้ยบักใหญ่นะสมแล้วบ่แม่
แม่นะครับ แม่พร้อมสม
ลูกร้อยยี่สิบขึ้นครับแม่ร้อยสามสิบเครื่องแดงทั้งคู่เด้อครับ
อ่าเครื่องผ้า
แม่ลูก มักบ่ ราคาต่ำครับ
อืม
เอา ผู้ใดหางัวช่วงสงกรานต์นะครับเพิ่นเปิดให้บ่สูง แม่ลูกลูกแม่ เบอร์ในหัวหน้า
ศูนย์เก้าศูนย์ครับ
ครับ
สองสามสี่ห้า สามสองเก้าครับผมเหลือแม่ม่านตัวหนึ่งนะครับผม
อีกเอาไป
อ่าแม่ม่าน
อีกตัวหนึ่งนะครับของเพิ่น จักเดือนหัวหน้า
ตัวนี้สี่เดือนครับช็อกโกแลตตรวจท้องเรียบร้อย
สี่เดือนครับช็อกโกแลต
ตรวจท้องเรียบร้อย
ประกันเรียบร้อย
อืม
ร้อยสี่สิบนี่
ร้อยสี่สิบสามครับ
ราคาอยากได้
สี่หมื่นสามพันห้าครับอยากได้
สี่สามห้าครับอยากได้
อ่า ประกันม่านประกันตำหนิทุกอย่าง
เนื้อโตดีนะครับเครื่องดำ
อืม ส่งฟรีร้อยโล
นะเขาเงาจักหน่อยหนึ่งครับ
อ่า ว่ามาเขาครับ เขาใหญ่
ท้องแน่นอนครับหดบานนี่เครื่องดำนะครับ เบอร์ไหนครับนะ
ศูนย์เก้าศูนย์ครับ
ครับ
สองสามสี่ห้า สามสองเก้าครับผมงัวยุทธการพืชผลมาเบิ่งได้ครับบดนงัว
เอาขอบคุณครับ
อืม ขอบคุณครับ
งามๆครับงามๆโปรโมชั่นสงกรานต์ไปเลยครับ แถมหลักแถมหยังไปเลย เท่าไหร่น้องละ
สองหมื่นเอ็ดค่ะ
สองหนึ่ง
ค่ะ
เบิ่งคนขายครับบ่ไปเล่นน้ำสงกงสงกรานต์ดอกมาขายงัวมายักโตน้อง
มาตัวเดียวค่ะ
มาตัวเดียว หาเงินไปเล่นน้ำมาอย่างนี้ สิท่านบ่เนาะมันก็สิเศร้าแล้วว่ามื้อนี้ สองหนึ่ง
ค่ะ
สมแล้วบ่
ยังค่ะ
มันคือให้แต่งัวเจ้า จับได้อยู่บ่
จับได้
มันต่าวอะไรโอ้ยเราเก่งดีตัวนี้ โอ้ยคือบ่ค่อยเห็นหน้ามือใหม่ว่ะ
บ่ค่ะ บ่ค่อยได้มาค่ะ
บ่หนูไปขายอยู่ไส
ปทุมราชค่ะ
ปกติขายอยู่ปทุมราช
ค่ะ
หรือบ้านอยู่ปทุมราช
บ้านอยู่ปทุมราชค่ะ
เพิ่นมาแต่ปทุมราชแต่ปกติหนูขายปทุมราช
อั่น โดนโดนทีค่ะ
โอ้ครับผม พอได้อยู่เด้อครับสูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวก ไปหาร้อยสี่ครับ อ่าเราจับก็อยู่บัดคอยไก่คือบ่ได้ แถมอยู่บ่นี่ จากได้ก็มาขุดเอาอะจ้ะ เบอร์มาแน่น้อง
ศูนย์เก้าหก
ครับ
เก้าห้าแปด สี่หกหกศูนย์ค่ะ
เหลือไว้อยู่บ้าน
ยังอยู่ค่ะ
อยู่บ้านกันยังอีก
สิบโตค่ะ
เป็นสิบ
ค่ะ
โอ้ หนูจะปี
ยี่สิบค่ะ
เลี้ยงวัวละยี่สิบปี
ค่ะ
บ่ไปเฮ็ดงานกรุงเทพระยงระยองชลบุรีวะ
บ่ค่ะ
เลี้ยงวัวเรา
ค่ะ
เพิ่นเลี้ยงงัวแล้วเด้อ งัวพ่อใหญ่นกเขามาคือเก่านะครับสงกงสงการสงหยังกับบ่ฮู้ไปขายอย่างเดียวเท่าใดดีนี่ตัวนี้
ตัวนี้สองหมื่นสองพันหาครับ
สองสองห้าครับ
ครับแม่สาว
ร้อยยี่สิบขึ้นสาว
อนาคต
เนื้อหนังดีครับเรียบเรียบตัวนี้เด้นี่
ตัวนี้หมื่นเจ็ดพันครับ
หมื่นเจ็ดครับตัวนี้ สูงไต่อีนั่นน้อยหนึ่งนะครับร้อยยี่สิบตัวนั้นร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบเจ็ดพุ่นละ เครื่องดำทั้งคู่ด้วยครับ
ครับทำนี้ประกัน
ส่งตัวนี้งามกว่าน้อยหนึ่งราคาก็สูงนิดนึงเอา ใส่อีกมั้นะ
ครับ
จังไดน่ะซุ่มนี่
สุดสุดนี่สามหมื่นหาครับสุดนี่สามตัว
ฮะ
สามตัวสามหมื่นหา
ไม่
ตัวเมียเบิด
สร้างว่าเถอะเนาะ
ครับ
สามหมื่นหาแยกออกสามแต่ละตัวนี่ราคานี่
เอาตัวแม่ลูกสองหมื่นสอง
แม่ลูกสองหมื่นสองเอา
ครับตัวนั้นหมื่นขันแยกหมื่นสี่พันหาตัวนั้น
โอ้ยราคางัว
เสา
เขียงคือบ่ลงแน่ราคาเขียง
<laughs>
ค่างัวอยู่ใต้ดินพี่ บักใหญ่หนึ่งครับหมื่นสี่พันห้า
ครับ
บ่มันแม่สาวอย่างคัก
แมนครับ
สูงร้อยสามสิบพุ่น
ขึ้นแล้วครับ
มีเรียบร้อยเลยนะครับ แม่ลูก สองหน่อยๆลูกแม่บ่
ครับ ลูกแม่ครับ
อีกตั้งหากเอาอย่างดี เบอร์นะครับ
ศูนย์หกหนึ่งครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองสี่หนึ่งเก้าครับ
หรือสิเมาสามก็คุยเอา
ครับไม่ใหญ่นกเขางอไม่ใหญ่นกเขา
เฮ็ดจังไหนก็ถือคือเก่าง้อส่วงนี่
ครับ
ขายสามขายสองขายเดียวก็ถือ ถือจนได้หอยว่ามาเบิ่งกันแล้วกัน เปลี่ยนสนามเลยครับ ว่าก็นะพ่อใหญ่ๆนี่
วะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าครับนี่
วู้
โว้มันโทษะ รถอีกจะน้อยอีกสองหมื่นเจ็ดพันห้านี่
ปาดชิมเครื่องนึงก็บ่ลุบ
โอ้ยบอกว่า
ซ้ำสร้างนี่ไต่สามแล้ว
เออ สองหมื่นเจ็ดพันห้ารถอีกจะน้อยอีก
สูงร้อยสี่ครับ ฮะ
รถอีกจะน้อยอีกนี่นี่
สัมพ่อเด้อ
เออ
ได้ห้อยบ่มามื้อนี้มันถือแข้ง
ครับเหมือนได้ห้อยเออถือแข้งครับตาไฟฟ้าเขาถือแข้งมือนี่
สองเจ็ดห้า
รถละเอียดพร้อม
แต่มันช่วงว่าดังๆอีนี่อยู่ประมาณห้าหมื่นเหมือนครับ
ถ้า คุยกันโดด โอ้
สองเจ็ดห้าเด้อครับบักใหญ่หนึ่ง ว่ามันถ่องบ่กล้าถามหมดถ่องมันใหญ่หลาย
บอกว่ามันแยกดูกำลังขึ้นครับผสมเองบอกว่าขึ้นกำลังขึ้นดีๆแยกดวงมาครับเมื่อ
ใหญ่อีหลีเด้อครับตัวนี้ร้อยสี่สิบลูกกระทบ
ลอยลอย
ดำ
ลอยขึ้นขอบคูบอกอยู่
สี่สิบกว่าใหญ่ๆในหอยลิ้นพันนะเท่าได้ก็ขาย
สิบกว่า
ตัวเดียวนี่บ่
มันตัวอื่นก็มีอยู่มันก็ถือว่าประทับใจ
หลายกว่าไหนน่ะนะ
ตัวนี้หมื่นเจ็ดครับนี่
ประทับใจเว้นหลาขันราคาซ้ำนี่
เออ ตัวนี้หมื่นเจ็ดนี่
หมื่นเจ็ดครับตัวนี้
ครับเมื่อ
แม่งัวคือกัน
แม่งัวลูกแรกงัวเออ
ร้อยสามสิบห้าพ่นนะ ใส่อีกว่า
ครับมีเหลือสองตัวครับมือนี่
เบอร์ยังก่อเบอร์
มือยังก็จำไรเออเบอร์เออ
เนี่ย ศูนย์หกสอง หนึ่งแปดหก
เออเอาตัวก็ได้เออ
เก้าหนึ่งห้าสี่เด้อนะครับ
เออ ครับ
สงกรานต์ผู้ใดอยากได้งัวถือกโทร
ครับอืม เออ
บ่รูปดอกครับอีไงนี่
ประกันครับผมรู้ตัวอยู่แล้ว
ตอนนี้ ตอนนี้สั่งน้ำหนักโลละ ซ้ำเขาขายทั่วไปแปดสิบนี่มันก็เลยแหละครับ
เจ็ดสิบครับผมขายโลเจ็ดสิบนั่น
เจ็ดสิบ
เออ
สองหมื่นสามพันห้า
บักง่ายเลย
บักใหญ่สองหมื่นสามพันห้านี่
มื่อนี้เขาเจ้าพากันมาขายงัวถิ่มงัวทุ่มแห้งเลย
โอ้ยก็ยังวะ
บักใหญ่หนึ่งครับ
บักใหญ่
จักทองบ่ทองหูแต่ใหญ่หนา
อย่างหนางามอยู่เลย
ร้อยสามสิบมีครับ ใส่อีก
เฮ้ยตัวนึงนี่ สาม
หลายกว่าไหนสันใหญ่ๆงามๆ
ตัวนี้มันสามหมื่นสี่พันไหน สามหมื่นสี่พันสองตัวราคาเดียวกันสามหมื่นสี่พัน ตัวมุมกับแมนตัวนี้กับแมนเออ
แม่ แม่บักใหญ่เลยครับป๊อดบักนาหนึ่งนอก
งามตัวนี้งาม
งามครับหนาแห้งเด้อ
ตอนรับสงกรานต์ตอนรับสงกรานต์
เครื่องผ้าอีนี่ก็ โอ้มีตัวใหญ่ๆนะหนา
งามเลยตัวนี้งามเลย
งามทั้งคู่เนาะ
อืมงามงามอยู่
สูงร้อยสี่สิบห้าทั้งคู่แล้วครับ
อืม
ถ่ายสูงๆใหญ่ๆ
มีอีกตัวหนึ่งนี่ตัวนี้มันอยากไปดำปีเนี่ยสองหมื่นห้าร้อยตัวนี้ตัวดำปีนี่
แม่นี่งามเลยครับหนาดี เนื้อหนังงาม ออกหนักๆจังหน่อยครับ
ได้มาสี่ตัวโอ้ได้มาหกตัวขายสองยัง
เด้อครับอีว่าเป็นลำปีเศร้าแล้ว
สี่ เออ
แม่สาวเครื่องแดง
สองหมื่นห้าร้อยตัวได้ตัวได้ตัวได้บันกูโตนะ
สองหมื่นห้าร้อย ว่าถือทุกโตอยู่ด้วยครับงัวเพิ่น บ้านไหนหัวหน้า
มวยไฟนี่ละ
เบอร์นำเด้อครับ
ศูนย์หกสามศูนย์สามสองห้าห้าสี่สอง
ตอนซ่อนงัวใหญ่ราคาถือ
ห้อยเฮียนห้วยไฟ
โทรหาเพิ่นเด้อครับ บ่เอาซ้ำนี่สิเอาซ้ำได้อีกล่ะเนี่ยตัวใหญ่
สองหมื่นแปดพันห้า
มื้อนี้เป็นมือที่ในห้อยผ้ากันว่าราคางวดถิ่มว่าทุ่มแห้งเด้อ
เออ
เด้แต่ตัวว่าถึกๆซ้ำสร้างนี่ตัวนี้
แต่กี้เป็นงัว แต่กี้แต่กี้เป็นงัวสามหมื่นกว่าพอละ
มักงามหนึ่ง
เอองัวเขาก็ได้ลูกแรก
สูงร้อยสี่สิบบวก
แมน
หูดำขาดำบามันหูสั่นพร้อม
เครื่องดำเบิด เอองัวบามัน
คอขาดำเครื่องดำ
แมน
สมเราว่าพ่อ
ยังยัง งัวสืบ
งามเลยครับ
งัวสืบมาแต่ว่าพอบ่ทันได้สม แต่ว่าเขาว่าได้ลูกหนึ่งล่ะ
โอ้ยคันแม่ตะกี้ก็หะ
ครับ
หะสี่เพิ่น
แมน
เบอร์แน่พ่อเบอร์
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
ศูนย์สี่สอง สี่เจ็ดห้าสาม
ส่งอยู่บ่พ่อ
ส่งอยู่หาประมาณห้าร้อยโลเด้อ
ฮะ
ห้าร้อย
ส่งฟรีจักโล
ส่งฟรีห้าร้อยโลบอ
ห้าร้อยใช้มันฮอดกรุงเทพพุ่นติ
ว้า
ห้าสิบหรือห้าร้อย
ห้าสิบห้าสิบ
บ่นี่ว่าห้าร้อยโลฮอดกรุงเทพบ่ได้ห้าร้อยโล
บ่พิษบ่พิษ
โอ้ยมันฮอดจังหวัดเชียงใหม่บ่ได้ห้าร้อยโล
พอบ่พิษ
ห้าสิบโลแล้วครับบ่มันหยังดอกตกใจเป็นแต่เพิ่นขับรถบ่ฮอดนี่
เออห้าสิบโล โอ้ย
ห้าร้อยโล
ห้าสิบโลห้าสิบโลพอน้ำทรงเลิศสองหมื่นแปด
สองสามพันครับแม่สาวงามๆขัดมาแล้ว ร้อยยี่สิบบวกครับหน้าหนา เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวครับ
ขวานถงล่ะ แต่การบ้านเฮาได้ครับพิจารณา งามได้ครับหนาดีลำปีลำหยังกับบ่มีดอก เบอร์ในหัวหน้าเบอร์
ศูนย์เก้าสามครับ
ครับ
ห้าสามเก้า สี่ห้าศูนย์หก
นี่อ้ายเรามาคือเก่า
การครับผม
ปีใหม่ปีเก่า <laughs> เศรษฐกิจแย่ทางแก้คือพวกน้อย
เออมามาพี่น้องเด้อพี่น้อง
อุ้มไปเลยบ่เยอะนี่
อันนี้เปิดเปิดถึกถึกเปิดถึกถึกตัวนี้ ตัวนี้มองขายได้โลดหมื่นเจ็ดร้อยตัวนี้มองขายให้เลยเนี่ยหมื่นเจ็ดร้อยนี่ ค่ารถคุยกันเออ
สูงร้อยเศร้า ตัวแม่ครับหมื่นเจ็ดร้อยแม่สาว
เออ เออ
ไทยกลาง
เออ ค่ารถคุยกันต่างหาก
ใส่อีกคุณนะ สี่ไป ก็ได้แต่ลายไทยมาแท้
ตัวนี้ สิบห้าร้อยตัวนี้
ผูครับ
หมื่นสิบห้าร้อยตัวนี้
มักบอ ร้อยยี่สิบ สูง
ตัวนี้แปดเจ็ดตัวนี้แปดเจ็ด
แปดหมื่นเจ็ดครับ
บอแปดพันเจ็ด
แปดพันเจ็ดครับ แปดหมื่นเจ็ดว่าเอาแพงโพด
เออ แมน
แปดพันเจ็ดครับ
ครับผม เล่น้อยหมื่นสิบห้าร้อย
ค่าตกต่ำแห้งครับ
แมนแมนครับแมน
เล่ภูครับพยากได้คุณ แปดพันเจ็ด ไม่ใช่ว่าต่อได้อีกก็ได้นี่
ตัวนี้ต่อได้จักหน่อยได้นิดนึงได้
นิดหนึ่ง
เออ
งามๆนี่เด้บัดนี้
บางนี่หมื่นสองพันห้า
งามได้ครับตัวนี้คุ้นนี่ได้เรื่องเลย
ตัว
ส่งดี
ตัวนี้ หมื่นสิบห้าร้อย
แม่บ่
แม่แม่แม่
แม่งามเลยครับโอ้ยเงินหมื่นสิบห้าร้อยก็ซื้อได้ละ บักงามหนึ่งครับ เนื้อโตตัวนี้ล่ำปีบ่มีเครื่องดำด้วยครับ
แมน
งามดีงามปานหมา
ตัวนี้สี่พันห้าครับหมื่นสี่พันห้า
มันมันถ่วงมันบ่เครื่องดำด้วยครับติดสะดือหน่อยๆ
แมน
สูงร้อยยี่สิบกว่าๆครับ กระโดนพา งามดีครับ
อันนี้หมื่นหกพันห้า
นี่ก็แม่งัวยางคักเลย
แม่ลูกนี่บ่แมน
ติดสะดืออยู่บ่
บ่สะดือบ่มีครับตัวนี้
กระโดนใหญ่ยักหน่อยครับ
แมน
งามเด้อครับคู่นี้
แมน
ผู้ใดหาเก็บ ผู้ใดมักสายเลือดลอย
ผมว่าเก็บเก็บเก็บช่วงนี้เขาว่ามันดีเลยเขาว่ามันถือเขาว่ามันถือถือกี่ลีช่วง
ไทยกระโดน ครับผม มีจักแสนก็เสียอยู่ตัวจักสิบแม่
แมนแมนแมน
กระสันก็จักแปดแม่งามๆ
ครับผม
เบิดแล้วบ่หัวหน้า
เมื่อแล้วครับของผมเมื่อแล้ว
ประมาณนี้เด้อครับงัวเพิ่น บ่มาหลายเนาะ
แมนแมนครับแมนแมน
มันเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์มื้อนี้สิบห้า
แมนครับ
แน่ว่าหลายคนก็ยังติดดากติดเงียมอยู่
บอกเขาเจ้าย่านรถรถมันไปมามันมันรถมันหลายนะครับเขาเจ้าเล่นน้ำเขาเจ้าเลยบ่ใครมาปานใด
โอ้
ครับผม
บ่ว่าได้ติดเงียมเนาะ
ครับผมครับครับครับ อันนี้ผมอยู่ไกลซื้อๆผมเลยได้มากันซื้อครับผม
เบอร์เบอร์นะครับเบอร์ลืม
ศูนย์หกสาม เจ็ดเจ็ดสี่ สี่สี่เจ็ดห้าครับผม
ขอบคุณครับผม ส่งงัวงามนะครับเหลือแต่ต้นศาสตร์ เพิ่นบ่ค่อยมาเด้อนะครับ เหลือน้อยแห้ง เอาจังไปชมว่ารินนะครับมืออื่นบรรยากาศประมาณนี้ล่ะห้วยฝ่ายเฮา จักได้ขายบ่ได้ขายมาเมื่อกันเบิดล่ะ บ่มาก็หลายนะครับส่วนมากก็คือบ่มาครับ แม่ลูกครับลูกผู้สมแล้วบ่แม่
แม่มันสมล้านห้าแสนในเดือนหนึ่งครับ
เท่าไหร่ดีแม่ลูก
แม่ลูกเปิดไว้เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบนี่คือเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นครับ
แม่ลูกเปิดเจ็ดหมื่นนะครับ แม่สมลานหามานะครับสูงร้อยสามสิบห้าได้อยู่ครับงามดีเขางาม
สามเจ็ดครับ สูงร้อยสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดผลอายแล้ววะ ลูกนี่ร้อยเท่าไรอาย
ลูกนี่ร้อยยี่สิบครับ
ลูกใหญ่ได้ครับเป็นลูกผู เปิดแม่กับลูกครับ
ไอ้มามักลูกแยกก็แยก
มักบ่ ขาใหญ่ดีครับลูกมัน อยากแยกแยกเอาครับ
มักแยกก็ได้
แม่ส่งดีอ้างได้ เขาครับได้จักลูกคนน่ะ
กล้วยสามลูกครับ
บ้านได้ครับ
บ้านร่องน้ำคุณครับ
ขอเบอร์นำได้ครับ
ศูนย์เก้าสาม สามสองเก้า สามหกศูนย์หนึ่งครับ
งามอยู่ครับควายเพิ่น
หอยเวนิตการครับ
พิจารณาเอา ส่งกับคุยกับเพิ่นเอาครับ
ครับผม
ขอบคุณครับท้องวะ
ท้องว่างครับท้องว่าง
ผ่านลูกแล้วบ่ครับ
ยังยังครับเพิ่นว่ามันยังบ่ทันขึ้นอยู่ครับ
สูงเท่าไรครับวัดแล้ววะ
ร้อยสามสิบหกครับ
ราคาเท่าไรครับ
สามหมื่นหกครับ
สามสิบหกราคาอยากได้ครับ
ครับราคาห้อง
สูงในจักหน่อย มักบ่ หางมันไปใส่มันคือสั่นเนี่ย
หางเขินครับหาง
ฮะ
<laughs> งามแตหนา
มันมาสิวีแมงวันหอดจะบ่ได้มัดไฟใส่ติ
บ่
ส่งใหญ่เด้อครับส่งใหญ่ขาดน้ำเลี้ยงนิดหน่อย
แม่นครับแม่นหญ้าอึดหลายครับช่วงฝนบ่ตก
ส่งสูงส่งใหญ่ดีอยู่ครับ บักพร้าวเพื่อก็งามอยู่บ้านใดหัวหน้า
เขมราฐครับ
มาแตะเข็มมาลาดมันนะมาไกลเติบ
ครับ
ให้หาส่งนี่นะครับสูงสูงจักหน่อย อ่างใส่ได้เลย หางสั่นก็ไปต่อหางที่
<laughs>
ไปตัดมันออกสมอต่อไม่สมอ
บ่บ่ครับมันมันวี่แล้วมันไปเกาะตะปูเกาะหยังนำมันเนี่ยนะครับมันก็โลนลงน้ำ
ฝากเบอร์น้ำนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่งครับหนึ่งหกห้าสามสี่หกสามครับ
โทรหาอ้ายแล้วเด้อครับเข็มมาลาด
ครับผม
บ่ไก่เราส่งอยู่ดอกครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บรรยากาศตลาดควาย ควายฝ่ายพัฒนาตระการพืชผลนะครับวันที่สิบห้าเมษายนนะครับ ช่วงสงกรานต์ ปีใหม่ไทย สุขขีมันเสมอมันเครือไม่ความเจ็บอย่ามาใกล้ความไข่อย่ามายาม ในห้อยก็สิไปเล่นน้ำสงกรานต์เบิดเจ้นะครับก็เลยบ่ค่อยมีมามาบ่หลายครับ เอาทายซัมมี่ทายซัมมี่
ม่านสาวม่านสาวนี่
งัวก็บ่หลายควายก็บ่หลาย
เออนี่ม่านสาวนี่ นี่ม่านสาว
ตัวใดพ่อม่านสาว
ม่านสาวเปิดไปสองหมื่นเก้าพันห้า
สองหมื่นเก้าแม่สาวม่านประกันแล้วบ่พ่อ
เออ ประกันเลยตรวจเอาเลยจังเอา
ส่งดีขาใหญ่ครับสูงร้อยสามสิบ
เออ แมน
สมส่วนครับงามอยู่
เออนี่ตัวผู้นี่
หลายวันไหนหมอนี่
หมอนี่สองหมื่นสี่
ร้อยสามก็ได้อยู่ครับสูงขาใหญ่
เออ แมนควาย
ภูครับ เอาไปเลี้ยง
ควายให้สิบเดือนนี่ควายสิบเดือนนี่
เลี้ยงไงก็ได้กำไรแล้วครับ
ไว้ได้ก็ไรเนี่ย เขาให้ไปตรวจได้เลยเขาว่าลูกบ่มควายตัวนี้แต่ว่าผมคอยกับบ่ไปตรวจของราคามันตัวนี้เนาะ
ตรวจแนวได้
ตรวจอีเดียวเลยเขาว่าลูกบ่มเขาว่า คอยบ่ไปตรวจเดี๋ยวฮะ
ส่งคืออยู่
สองหมื่นสี่ห้อง ผู้ที่ซื้อที่ซื้อสองหมื่นนึกว่าพ่อก็แล้วแต่ผู้ที่ซื้อเนาะ
ส่งหนาส่งขามัน ขาใหญ่ดีครับ
นี่ตัวนี้ประกันม่านแม่นี่
เบิ่งหางเบิ่งถ่าย
เบิ่งควายสิบเดือนนี่เบิ่งพอเบิ่ง
หลอดอยู่ครับแต่ว่าหลอดใดแต่เขาว่าเบิ่มกาสิเบิ่ม
เบิ่งควายเป็นตาใหญ่คักเบิ่งดิ
ลูกหลอดอยู่ครับ
บักเผา
ส่งมันใหญ่นะ
ใหญ่
ขาใหญ่ข้อใหญ่
แม่นแม่น
หลอดนั่นหลอดอยู่แต่ว่าโมหัวหลอดหลอดตัวใด
หน้าตาดี แม่น หลอดคักกระควาย
เขาว่าเบิ่มกับเบิ่มเอา
แม่น
มาสองนะพ่อเนาะ
แม่น
ติดเบอร์ในพ่อเบอร์
ห้องเลยห้องห้องแม่น
เบอร์โทรในพ่อ
ศูนย์เก้าห้า สิบเก้าห้าห้าเก้าหก <coughs> ขั้วอยู่บนขั้วอยู่บน
และ ช่วงสงกรานต์ผู้ใดจากหาควายเลี้ยงนะครับ
อย่าดีมันลอยเสาหาลอยเสาหกก็ได้พอนี่ ขั้วว่าความสูงมันลอยเสาหาลอยเสาหกก็ได้อยู่ที่ขั้วสิบเดือน
พ่อเราขายบอกไว้แพงดอกโทรหาเพิ่นโหลด
สิบเดือน
บ่ไก่ซ้ำได้ซ้ำหนึ่งแล้วก็ส่ง
แม่นะ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ประมาณนี้แหละครับบรรยากาศตลาดควายครับ มีอยู่สามสี่ตัวนี่แหละ บ่มันเพิ่นบ่มันว่าเพิ่นขายเบิดดอกว่าเพิ่นเมื่อดอกเพิ่นบ่มา สงกรานต์นะครับ มื้ออื่นนะครับว่าลิ้นผู้ใดไก่ข้างหุ่นจะไปเบิ่งอาจจะหลายครับมื้ออื่นว่าลิ้นช่ำดาบไผมีควายผูควายหยังก็ไปขายครับ ประมาณนี้เด้อนะครับพี่น้องผมบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือห้วยฝ่ายทั้งงัวทั้งควายร่วมกันแล้ว เป็นจงลงเจงเลงแต่ว่ามื้อนี้ราคาต่ำในจักหน่อยครับเปิดต่ำเปิดถือกอยู่มื้อนี้ ว่าถือกว่าต่ำ เอาให้กำลังใจในห้อยเด้อนะครับ รอรัฐบาลใหม่ยังไงมื้อนี้ ช่วงนี้ก็ราคางัวย่ำแย่อยู่ครับ แต่ราคาเนื้อยังเหมือนเดิม ขอบคุณที่มารับชมนะครับร่ำรวยยินดีมีแห้งครับ โชคดีปีใหม่ไทย เดินทางปลอดภัยน้ำนะครับผู้ใดสีเดินทางกลับไปเฮ็ดงาน